ขัาวจี่ยัดใส้แจ่วน้ำพริกแมงดา ปั้นขัาวจี่ใส่ไส้เด้อจ้า ใส่กับน้ำพริกแมงดา แซ่บจ้า แซ่บกว่าขัาวจี่ธรรมดาเด้อจ้า ขัาวจี่ยัดใส้แมงดานะ น้ำพริกแมงดา น้ำพริกอ่อง ใส่ได้เบิดจ้า แซ่บจ้า แซ่บ แซ่บ อันนี้ใส่เกลือธรรมดา ใส่น้ำพริกแจ่วแมงดา กินพวมฮ้อนนะจ้า แซ่บ ปั้นขัาวจี่จ้า <coughs> มาเด้อ มาเด้อ อันนี้ปั้นขัาวจี่บายแจ่วเด้อจ้า แซ่บ แซ่บ แซ่บ